ต้มบักหอยโข่งนา กับส้มตำครับ ใบมะขาม ส่วนประกอบบ่มีหยังมากมายครับ เกลือ ใบมะกรูด เรียบร้อยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เส้นมะละกอ ต้มหอยนาครับ ต้มหอยโข่งนา ส้มตำแซ่บๆ ขนมจีนด้วยนะครับ มีกะหล่ำปลีด้วย